แล้วก็ลองหาคำตอบของคำถามที่น่าสนใจข้อหนึ่ง อะไรคือหัวใจที่แท้จริงของมรดกทางวัฒนธรรม มันคือตัวอาคารที่เรามองเห็น หรือว่าเป็นจิตวิญญาณของผู้คนที่ร่วมกันสร้างมันขึ้นมา เราจะใช้กรณีศึกษาของวัดป่าหนองหวี เป็นตัวตั้งต้นในการสำรวจครั้งนี้ครับ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลของเราก็มาจากบันทึกประวัติศาสตร์ศาสนสถานท้องถิ่นของจังหวัดพะเยาโดยตรงเลย ก็จะช่วยให้เราได้เห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชุมชนที่ยาวนานกว่า100 ปีได้ชัดขึ้นค่ะ
ครับ ข้อมูลบอกว่า วัดนี้เก่าแก่มากนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ 2430 ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยทีเดียว ในยุคนั้นเนี่ยการที่ชาวบ้านจะรวมตัวกันสร้างวัดขึ้นมาสักแห่ง มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ มันคงไม่ใช่การสร้างตึกเฉยๆแน่
แน่นอนค่ะ ในยุคนั้นวัดไม่ได้เป็นแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในชุมชนจริง ๆ ทำการศึกษา การพบปะสังสรรค์ ไปจนถึงการตัดสินคดีความเล็กๆ น้อยๆด้วยซ้ำ การสร้างวัดก็เลยเป็นการประกาศความเป็นปึกแผ่นของชุมชนนั้นๆ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจร่วมกันอย่างแท้จริงค่ะ
อ๋อ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ แล้วที่ตั้งของวัดป่าหนองหวีก็ดูจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้วัดมีบทบาทเฉพาะตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นอีกประเด็นที่น่าทึ่งมาก คือตัววัดตั้งอยู่ในตำบลในเวียงอำเภอเมืองพะเยา ซึ่งถือว่าเป็นใจกลางเมืองเลยนะคะ แต่พอเราไปดูอาณาเขตแล้วจะแปลกใจ เพราะว่าทิศต่างๆ จะติดกับที่ดินเอกชน และที่สำคัญคือติดกับเขตค่ายทหารหรือมณฑลทหารบกที่ 34 ลองนึกภาพตามนะคะ ด้านหนึ่งคือความวุ่นวายของเมือง อีกด้านคือความมีระเบียบวินัยของเขตทหาร แต่วัดกลับอยู่ตรงกลาง เหมือนเป็นโอเอซิสแห่งความสงบเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือที่ตั้งที่ดูเหมือนจะถูกปิดล้อม จริง ๆ แล้วมันกลับกลายเป็นข้อดีที่สร้างความสงบให้วัดนี่เอง แต่มองอีกมุม การที่วัดอยู่ติดกับค่ายทหารแบบนั้น มันทำให้คนทั่วไปเข้าถึงยากขึ้นไหมครับ หรือว่ากลับเป็นผลดีไปเลย
จากบริบทแล้วน่าจะเป็นผลดีมากกว่าค่ะ เพราะมันช่วยคัดกรองความวุ่นวายภายนอกทำให้คนที่เข้าไปในวัดรู้สึกถึงความสงบ เป็นส่วนตัว เหมาะกับการปฏิบัติธรรมจริง ๆ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็ส่งต่อไปถึงสถาปัตยกรรมภายในด้วย
พอได้ยินว่าบรรยากาศเงียบสงบแบบนั้น ก็นึกภาพตามเลยครับ ว่าสถาปัตยกรรมข้างในคงจะส่งเสริมบรรยากาศนั้นด้วยแน่ๆ ตัววิหารหรืออาคารต่างๆ เป็นแบบไหนครับ
ตัววิหารเป็นอาคารประธานทรงไทยล้านนาที่งดงามค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่ารูปแบบก็คือที่มาของมัน สถาปัตยกรรมแบบนี้ไม่ได้สร้างโดยช่างหลวงนะคะ แต่มันเกิดจากฝีมือกำลังทรัพย์ แล้วก็กำลังแรงของคนในชุมชนเอง มันเลยเชื่อมโยงโดยตรงกับบทบาทของอีกอาคารหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นก็คือศาลาการเปรียญค่ะ
ซึ่งศาลาการเปรียญในสมัยก่อนก็ไม่ได้มีไว้แค่ทำบุญอย่างเดียวใช่ไหมครับ
คนใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากว่า วัดกับวิถีชีวิตชาวบ้าน ผูกพันกันจนแทบจะแยกไม่ออก ตัวอาคารมันสะท้อนจิตวิญญาณของความร่วมมือร่วมใจของคนในยุคนั้นจริงๆค่ะ
แล้วความผูกพันที่ว่านี้มันส่งผลต่อความต่อเนื่องของวัดมาถึงปัจจุบันยังไงบ้างครับ ผมเห็นข้อมูลว่าวัดมีเจ้าอาวาสสืบต่อกันมายาวนานมาก
ยาวนานจริง ๆ ค่ะ นับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มีเจ้าอาวาสรวมทั้งสิ้น 11 รูป ซึ่งนี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความมั่นคงของชุมชนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูวัดมาโดยตลอด
เจ้าอาวาส 11 รูปนี่ถือว่าเยอะหรือน้อยครับสำหรับวัดอายุ100กว่าปี ความต่อเนื่องแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับตัวชุมชนที่สนับสนุนวัด
ถือว่าเป็นการสืบทอดที่มั่นคง และไม่ขาดตอนเลยค่ะ การจะดูแลรักษาวัดเก่าแก่ให้คงอยู่ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินบริจาคเพื่อซ่อมแซมตัวอาคาร แต่ต้องอาศัยศรัทธาและความเชื่อมั่นจากชุมชน ที่พร้อมจะสนับสนุนให้มีผู้นำทางศาสนาสืบทอดกันไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า การมีเจ้าอาวาส 11 รูป จึงไม่ได้สะท้อนแค่ความมั่นคงของวัด แต่สะท้อนความแข็งแกร่งของศรัทธาในชุมชนนั้นด้วย
ที่พูดมาทั้งหมดมันนำเราไปสู่ข้อสรุปที่ว่า วัดป่าหนองหวีไม่ใช่แค่ศาสนสถานเก่าแก่ แต่เป็นเหมือนอนุสรณ์ที่มีชีวิตของความสามัคคีและความศรัทธาของชาวพะเยาในอดีต ทุกส่วนประกอบของวัดไม่ว่าจะเป็นที่ตั้ง สถาปัตยกรรม หรือการสืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสล้วนชี้กลับไปที่จุดเริ่มต้นเดียวกันคือ พลังของชุมชน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็วนกลับไปที่คำถามตั้งต้นของเราได้อย่างพอดี ในบันทึกประวัติศาสตร์ฉบับนี้ก็ทิ้งท้ายไว้นะคะว่า การรวบรวมข้อมูลนี้ก็เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงรากเหง้าของตนเอง ซึ่งก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อจากนี้ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ามรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของชุมชนคำถามก็คือ การสืบทอดในยุคปัจจุบัน ควรให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ เพียงตัวอาคารและวัตถุ หรือเราต้องหาวิธีรักษา และปลุกจิตวิญญาณของความร่วมมือแบบนั้นให้กลับคืนมาด้วย